ห้านะ
หกสิบห้า
โอเคโอเค
อ่า
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
หกห้านะครับ นี่นะครับดูนะครับ ความร่วมมือของพวกเรานะครับนำทีมโดยพี่สู้นะครับ
สามสิบ
ทีมงานลุงพลป้าแตนพี่สู้เรีย
สอง
นะครับก็มี
สามสิบสี่
ท่านปลัดนะครับ
สามสิบหก สามสิบหก สามสิบแปด สามสิบแปด
จักเอ้ยเลิกบ่ครับข้างใน
คันน้ำถนนเนี่ยบ่เกินเข้าครับ แต่ว่า ลงจากถนนแล้วมันเลิกครับ
อืมอ๋อหมู่บ้าน หมู่บ้านมีถนนเขาปะ
มีถนนเขานี่ครับที่ย่างรอดนี่แต่ถนนฝั่งนี้ท่วมเขาออก
เขาบ่ได้อ๋อได้แต่ฟังนี่
ได้ตรงนี้ย่างได้อยู่ครับ
อืมโอเคครับ
ครับผม
สู้ๆเด้อพ่อ
ครับผม
นี่ครับ อยากได้ช็อตหน้ารถเนี่ยจะไป สวยๆนะครับนี่นะครับรีโวออกงานอีกแล้วนะครับ ออกทั้งวันนะครับ ช่วงนี้ นี่นะครับช่วยน้ำท่วม เราเป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับทีมงานพวกเรา วันนี้ลุยกันทั้งวันนะครับ ออกมาตั้งแต่ตีห้านะครับ
สอง สี่ หกสิบห้า
ครบแล้ว
แล้วค่ะ
สิบห้าครบถ้วน ครบถ้วนตรงนี้ก็จะมี ครอบครัวนะครับ ครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อน
นี่ก็ลำเลียงขึ้นรถนะคะมีนะคะ หก สิบห้า
ยังได้อยู่ที่ครับ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ดูมวลน้ำนะครับ นี่มวลน้ำ ฝาก พี พี เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่เป็นประสบอุทกภัยนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องก้าวตอนนี้ไป เก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ดูนะครับ นี่ครับ นี่มองกลับรถป่ะครับไปกลับใส่เนาะ
ได้ครับ
ถอยเหรอ
ถอยอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวเราไปถอยรถนะครับ นี่นะครับ คือน้ำท่วมทั้งอาทิตย์นะวันนี้คันนี้
ชาวเกาะ ชาวดอยไงชาวเกาะสิ ชาวเกาะเราอยู่ติดเกาะ
เดี๋ยวหาที่กลับรถนะครับ ถอยเขาได้ป่ะวะเนี่ยได้เยอะแล้วเนาะ
ไปเดินปูน
อืม
อุตส่าห์ว่าเราออกวันบ่ไปดอกจ้า
เดี๋ยวเราถอยรถก่อนเนาะ
ลุงพูดตาแล้วไปกันลุงผู้ นี่ลุงผู้ตา เอาด้วยเอาด้วยเอาไปด้วย
มาแล้วนะครับ น้ำครับ เอาเดินไปเดินไปเดินไป นี่ครับพี่ชัยนะครับนำทีมนะครับ
ชาร์จแบต
ฟิตมากนะพี่ชัยไม่มีเหนื่อยเลย
เด้อพี่น้อง
จะไปอีกสามหมู่บ้านนะครับต้องลงเรือนะ
เนาะเดี๋ยวจะลงไป
สนุกเนาะพี่สนุกเนาะวันนี้
สนุกครับวันนี้
ทั้งสนุกทั้งได้บุญนะครับ
โอ้หลาย
เขาเรียกว่าเป็นหนุ่มเรียบร้อย นี่นี่ดู
แกเป็นคนสุภาพ
คุณวันนี้กี่คลิปแล้วคะคุณ
ว่า
ฮะนี่นะ
เมื่อกี้แม่อ้อยแม่ภรรยาผู้ว่ามา
อ๋อพี่คนประกวมนะนะ
ก็เดี๋ยวจะพาเราไปทานอาหารรัชจะฮ้อน
อ๋อ
นะครับ
พี่มีอีกจุดหนึ่งใช่ไหม เพราะอยู่หลังรถเรืออยู่ เพราะว่าเมื่อกี้เราลงหกสิบห้า
เหลืออีกหลายวัน เป็นของเราจุดนี้จุดสุดท้ายนะครับแต่ตอนนี้ตอน
แกทำอร่อยนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปลง
ลุงจะพาวิ่งนะตอนนี้
โอ้ยเหนื่อย ผมเดินมาป้ารอด้วย
ลุงถอดรองเท้าไหม ถอดรองเท้าไหม
อันนี้อันนี้ลงเรือป่ะ เพราะว่าเราต้องเอาน้ำให้เขาให้เขาเอาเข้าไปเองนะ
ครับ เรามอบอยู่ท่าเรือนะ นี่ครับหัก หักหักเดี้ยงหักเดี้ยงหักเดี้ยง หักเดี้ยงครับก้นจำเบ้าไปแล้ว เสียฟอร์มเลย นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ อันนี้ก็แช่น้ำอยู่นะครับ สายลุยนะครับ สายลุย
ไม่น่าไม่น่าได้เพราะว่าน้ำมันแรงครับนะครับล้อมด้วย
นี่นะครับ
แม่น้ำเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นลำน้ำชีนะครับ ก็เอ่อเข้ามา
อืมเออล้นนะครับ
นะครับท่วมอยู่ประมาณห้าวันแล้วนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ นะก็จะมี มีลำน้ำนะครับ ที่ที่
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ลุงพลถอยรถนะครับ เอ้าลุงพันธุ์ ลุงถอยไปไหน อ๋อมันที่กลับรถ
ที่ถอยก้นมามั้ง
มันที่กลับรถ
อ๋อครับผมครับผม อ๋อครับขณะที่คนกำลังจะกลับรถนะครับ เราก็มาเบิ่งน้ำตกกันครับพี่น้อง
อ๋อลุงไปกลับรถนะครับ ลุงพันธุ์ก็ตั้งปั๊มนะครับ
อ่า ดูน้ำตกพี่น้องโอ้ยบรรยากาศแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับ หลายสิบปีอาจจะเห็นเทื่อหนึ่งนะครับ นี่เป็นบรรยากาศน้ำตกนะครับ อืม ไหลจุลงจุลงลงมาพี่น้องโอ้ย
เนี่ยเปลี่ยนมือนะครับ เปลี่ยนมือขับนะครับ ลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์ยึกยึกยักยักนะครับไม่ทันใจนะครับ
ครับผม เออให้มืออาชีพมันครับ
ให้มืออาชีพไปถอยเองนะครับ นี่ครับลุงลุยนะครับลุง ยูสุ บรรยากาศล่าสุดนะครับ
อยู่หมู่สองหมู่สองไหนอะนะ ที่หมู่บ้านอะไรอะที่หมู่บ้านอะไรหมู่สองอะบอกด้วย หมู่บ้านอุดหัวช้าง บอก ครับมหาสารคามครับอยู่มหาสารคามนะครับ
เอาลงหมดเลยเนาะ
ช่วยบอกด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เข้าเข้านิดเดียว
อ๋อ
ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเมย์
โอ้เต็มเต็ม
<laughs> ลุงอะเต็มเต็ม
หมู่สองอยู่อยู่ที่ไหนครับหมู่สองชื่อหมู่บ้านอะไรครับอดีตหมู่สองรายงานด้วยนะครับให้ผู้ใหญ่บ้านมา
บรรยากาศล่าสุดเนาะ
ชื่อหมู่บ้านอะไรนะต้า
อยู่นี่กุดหัวช้างหมู่สิบเอ็ด
กุดหัวช้างครับ
กุดหัวช้าง
ช้างหมู่อะไรครับ
สิบเอ็ดหมู่ แม่นแล้วใช่แล้ว
บ่มีแล้วบ่มีบอกกู บ่มีบอกกูเนี่ย
บ้านกุดหัวช้างครับ
อะไรนะครับ บ้านโคกพระก็ต้องไปตัวอำเภอกันทรา
ไกลน้ำท่วมบอก
ท่วมครับ
ท่วมเหมือนกันใช่ไหม
เป็น
ไปกี่กิโลครับพระ
ประมาณยี่สิบกว่ากิโลครับ
ยี่สิบโล
ยี่สิบกว่ากิโล
ทวงหลังเนี่ยเอาแบบ จะทวงไหนตักน้ำเนี่ย
หมดไหมหมดไหมรถเรือ หมดครับหมดหมดเลยเหรอ ครับ
ก็ไปแต่น้ำ
ไปแต่น้ำครับลำนี้ ลำนี้ไปแต่น้ำครับ
โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ